ค่ะทีนี้มาดูการแปลงโฉมลูกเต๋านะคะ จากลูกเต๋าโปรยทานของเราเนี่ยเราสามารถใส่ลูกเล่น ให้เป็นลูกเต๋าเป็นผลไม้ลูกเต๋าได้นะคะ วิธีการนะคะ นำ Ribbon นะคะ ขนาดประมาณ3นิ้วนะคะ มามัดครึ่ง แบบนี้นะคะ มัดเป็นปม เสร็จเรียบร้อยอีกด้านหนึ่งก็ พับลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัด อีกด้านก็ตัดเป็นลักษณะของใบนะคะ ตัดเป็นลักษณะใบ พอได้ลักษณะใบเสร็จเรียบร้อย เราก็ มาเช็คขนาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไป สอดเข้าไปในลูกเต๋าก็ต้องดูก่อนว่าลูกเต๋ามันตั้งทิศทางไหนนะคะเพราะว่าถ้ามีเหรียญบางทีเราใส่เหรียญไม่ตรง มันก็จะ มีทิศทางเฉพาะของมันนะคะเราก็สอดเข้าไป นะคะ เราก็จะสามารถได้ผลไม้ลูกเต๋า ที่จริงดิฉันตั้งใจจะ ดูจาก YouTube นะคะ ตั้งใจจะทำผลไม้ที่เขาสอนแล้วรู้สึกลองทำแล้วมันทำไม่ได้ แต่เราทำลูกเต๋าได้ ก็เลยดัดแปลงนะคะ ซึ่งก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะยังไม่ได้ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำเป็นเหมือนผลไม้พวกสับปะรดนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ Ribbon ที่ยาวหน่อยนะคะ สักประมาณ 12 นิ้ว Ribbon 12 นิ้วนะคะ12 นิ้วแล้วก็แบ่งนะคะ ให้ได้เป็นจำนวน3เส้น โดยประมาณนะคะ พอดีไม่ได้วัดนะคะ โดยประมาณก็จะเป็นทั้งหมด3เส้นนะคะ พอได้3เส้นมาเรียบร้อย เราก็จะ พับนะคะ พับครึ่ง แล้วก็ มัดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้แน่น พอดึงให้แน่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำการตัด ตอนตัดนี่ตัดครั้งเดียวนะคะ จะได้ 3 ใบ ในครั้งเดียวนะคะ ก็จะได้ไม่เสียเวลา พอตัดอย่างนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะ ค่อยๆเจียนด้านข้างออกแบบนี้นะคะ เป็นแหลมๆ อาจจะไม่เหมือนใบสับปะรดเท่าไหร่นะ โดย อนุมาน นี่นะคะ ก็ตัดเข้าไป แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ ให้มันแหลมนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำลูกสับปะรด ลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋าของเรา เอาตัวนี้ยัดเข้าไปก็ดูตัวที่ตั้งได้ สอดเข้าไปนะคะ พอสอดเข้าไปเสร็จเราก็จะดึง ดอก ดึงใบมันออกมานะคะ ก็จะได้เป็นสับปะรด